สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมา สอนเทคนิควิธีการส่อง TikTok ของคนอื่นเขานะคะ โดยที่ไม่ให้เขารู้นะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยค่ะ ให้เราเข้าไปที่แอป TikTok ก่อนเลยนะคะ เมื่อเข้าไปแล้วมันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ จากนั้นเนี่ยให้เราติ๊กมาตรงโปรไฟล์นะคะ อยู่ข้างล่างสุดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์บัญชีของเรานะคะ ที่เราสมัครไว้ แบบเวลาที่เราไปดูของใครเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ ว่ายอดการดูโปรไฟล์เนี่ยมีใครมาดูบ้างเนาะ ซึ่งฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยเขาก็จะสามารถรู้ได้นะคะว่าใครเนี่ยมาดูของเราบ้างด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเราจะลองยกตัวอย่างดูนะคะ อย่างสมมติว่าเราไปที่หน้าหลักนะคะ แล้วก็เลือกดูวิดีโอแบบนี้เขาก็จะเห็นนะคะว่าแบบใครมาดูวิดีโอยังไงบ้าง แล้วก็ยอดวิวกี่ยอดวิวนะคะ ซึ่งวิธีการก็คือให้เรากดมาที่ขีด3ขีดข้างบนนะคะ ขีด3ขีดข้างบนสุดเลย เมื่อกดไปแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะคะ แล้วกดออกจากระบบค่ะ กดออกจากระบบแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกับการที่เราใช้ TikTok ครั้งแรกเลยนะคะ โดยที่ไม่มีบัญชีเนาะ เราก็สามารถเลื่อนดูแบบนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งมันจะขึ้นว่าให้เราเข้าสู่ระบบไหมหรือว่าจะสมัครด้วยบัญชีอื่นก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือเราจะใช้โดยไม่มีบัญชีนะคะ ซึ่งเมื่อเรากดไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราเหมือนครั้งแรกเนี่ย มันก็จะขึ้นว่ากำลังติดตามคือ0คน ผู้ติดตาม0คน ถูกใจก็0คนนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่มีบัญชีเนาะ อย่างเราไปส่องหน้าหลักธรรมดาเลยค่ะ เราก็จะเห็นขึ้นหน้าฟีดแบบนี้นะคะ โดยที่เราไปดู มันก็จะไม่ขึ้นยอดการดูนะคะ แม้ว่าเราจะกดถูกใจ แต่ว่ามันก็ไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะคะ ว่ามีคนกดถูกใจ เพราะว่าเราใช้โดยแบบไม่มีบัญชีนะคะ อย่างเราจะค้นหาคนที่เรารู้จักนะคะ ก็สามารถค้นหาได้เลยค่ะ โดยที่เขาจะไม่มีทางรู้เลยนะคะ เพราะยอดการดูก็ไม่ขึ้นค่ะ แล้วก็การกดถูกใจก็ไม่ขึ้น รวมถึงการแจ้งเตือนในการส่องว่ามีใครมาดูเนี่ยก็จะไม่แจ้งเตือนด้วยนะคะ เพราะเหตุผลหลักๆก็คือเรายังไม่มีบัญชีค่ะ อันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆเลยนะคะสำหรับการดู หากใครต้องการจะกลับไปใช้บัญชีเดิมก็สามารถคลิกตรงรูปโปรไฟล์แล้วก็กดเข้าสู่ระบบเหมือนเดิมได้เลยค่ะ แต่อันนี้คือจะใช้ในเทคนิควิธีการที่เราไม่จำเป็นให้เขารู้นะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้ง่ายๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย